สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะ วันนี้เรามาส่งงานรถ Mu-X สวยๆลำนี้นะคะ จากรถ Mu-X 2014 นะคะ มาอัพหน้าเป็นตัว Mu-X 2019 นะคะหล่อๆดุๆแบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์ค่ะ นี่ Mu-X นะคะรายการเปลี่ยนนะคะก็จะมีตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ แท้เบิกใหม่เลย ชุดสายไฟนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ เป็นแท้เบิกใหม่นะคะกันชนหน้า ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็คิ้วไฟตัดหมอกสเกิร์ตหน้านะคะ แล้วก็ขาล็อกปลายกันชนสองข้างนะคะ LR สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทำให้รถดูเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากรถ Mu-X 2014 นะคะ มาอัพหน้าเลเวลนะคะ เป็น 2019 นะคะ ระบบสีเป็นสีระบบ 2K นะคะ ติดตั้งสนิทเข้ารูปทุกจุดเลยนะคะ สเกิร์ตอะไหล่แท้ทุกชิ้นเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้ นี่สวยๆ สีฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูทรงรอบคันกันนะคะ ว่าจะออกมารับกับชุดแปลงหน้าได้ลงตัวขนาดไหนนะคะ นี่เข้ากับแม็กกับยางนะคะ รับกับเบรกอย่างสวยงามค่ะ นี่อันนี้เป็นข้างหลังนะคะ ข้างหลังลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็น Mu-X 2014 อยู่นะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ จัดมาเต็มแล้วนะคะ นี่ แม็กยางอย่างหล่ออย่างเท่เลยนะคะ พร้อมกับชุดเบรก4ล้อค่ะ สวยๆค่ะ รับกับชุดแปลงหน้า Mu-X 2019 ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะแปลงหน้านะคะ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ฝากร้านTUM Auto Shop นะคะ ไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับงานแปลงหน้านะคะ นี่แล้วก็ฝากหน้านี้ไว้เป็นอีกหนึ่งหน้านะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะแปลงหน้าแต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ นี่ ลองดูนะคะ ลองพิจารณาหน้านี้ดูนะคะ ฝากชมรีวิวผลงานทางหน้าเฟซนะคะ แล้วก็หน้าเพจ แล้วก็ช่องทาง YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะแปลงหน้านะคะ ดูรีวิวผลงานของทางร้านTUM Auto Shop ดู ได้เลยนะคะ เรามีรีวิวให้ชมทุกวันนะคะ หรือสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์ช่างตั้มโดยตรงนะคะ 0838947603 นะคะ หรือทักแชท add ไลน์ได้ที่เบอร์ 0634965991 นะคะ ติดต่อแอดมินเพจได้เลยนะคะ เรียบร้อยสำหรับหนึ่งลำวันนี้นะคะ สวยๆเลย โอเคค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้ สวัสดีค่ะ